หม้อสองแอมป์ธรรมดาครับตัวนี้ ที อาร์ ห้าตัวรวมได้ อันนี้แยกมาแล้ว
พ่อนะคะว่าอยากเอาบ้านกับที่ดินที่สร้างใหม่ซึ่งเป็นบ้านที่อยู่ในพื้นที่ของโรงงานน้ำอ่ะอยากจะประกาศขาย
โหลดห้าร้อยวัตต์แบตอ่อนๆ สิบเอ็ดแอมป์จะหมดแล้ว
อยากจะเอาไปจำนอง อยากจะเอาเงินมาใช้หนี้ผู้เสียชีวิต
ด้วยเบอร์ลิกครับอันนี้
พ่อก็เลยบอกว่า พ่อขอบอกตรงๆนะพ่อไม่เชื่อว่าลูกชายพ่อ
ถ้าแบตเต็มมันจะไฟมันจะได้เกือบเกือบร้อย
จะฆ่าผู้เสียชีวิต
ได้เก้าสิบเก้าโวลต์
ถ้าลูกชายพ่อทำ
อันนี้ไฟมันเหลือแปดสิบห้า
พ่อเชื่อว่าก็คงหมดความอดทนหรือว่าบันดาลโทสะอะไรสักอย่างณตอนนี้พ่อยังไม่เชื่อนะคะว่าลูกชายเป็นคนก่อเหตุไปฆ่าเขา
ซีตัวกลมนู่น
ทีนี้พ่อก็เลยบอกว่างั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน อยากจะบอกลูกผ่านสื่อเลย ติดคุกไม่ตายยังมีข้าวกินอย่าหนีไปแบบนี้ กลับมาเจอพ่อกับแม่แล้วก็กลับมาสู้คดีเถอะ
ที อาร์ ใช่ฝั่งนี้ ฝั่งโน้นไม่เกี่ยว
กรณีที่จะทำนะคือว่า มันจะฆ่าคนชิงทองหรือจะ ไอ้พนัน